TruePlookpanya ตลอดสัปดาห์นี้จะชวนมาสัมผัสกับตัวตนอีกด้านหนึ่งของอ้อมสุนิสาสุขบุญสัง แล้วมาฟังกันว่าเสียงแห่งความสุขของเธอคืออะไรในเดซิเบลแห่งความสุข
อ้อมรักเสียงเพลงอ้อมชอบจัดวิทยุและอ้อมได้ทำมัน อ้อมเป็นคนที่โชคดีมาก
ฝ้ายแบงค์ดอลลาร์จอร์จวอชิงตันและทำเนียบขาวสิ่งเหล่านี้จะเชื่อมโยงกันอย่างไรนะมาช่วยคิดหาคำตอบไปพร้อมกับพี่อาร์มพี่มิกกี้และน้องนินจาในเมกะไมล์คิดการใหญ่ คาราเต้กีฬาการต่อสู้แบบญี่ปุ่นที่ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายในการต่อสู้โดยปราศจากอาวุธมาทำความรู้จักกับคาราเต้และพูดคุยกับนักกีฬาคาราเต้เยาวชนทีมชาติกันได้ใน The Rookies ทางช้างเผือก การทดลองคือการค้นหาคำตอบจนเป็นที่น่าพอใจดนตรีก็เป็นเช่นนั้นมาทำความรู้จักกับแนวดนตรีทดลองที่จะปลดปล่อยตัวเองไปกับเสียงดนตรีที่ลื่นไหลไปตามจินตนาการกับพี่ๆวง 2 Million Thanks ได้ในโซนศึกษา School of Music
แบบว่าเพราะว่าในการทำเพลงของเรามันไม่มีถูกผิดนะครับแบบไปเล่นของเราเนี่ยถูกสุดแล้วไม่มีใครว่าได้
พี่เอ็ดดี้พิทยากรลีลาพัฒน์นักเขียนบล็อกและหนังสือธรรมะชื่อดังจะพาสาวไฮเปอร์อย่างน้องลูกไม้มาฝึกดูจิตใจและเจริญสติจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรติดตามชมกันได้ในพุทธบริษัท
ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะแบบดูจิตตัวเองอ่ะฝึกปฏิบัตินะคือเราน่าจะทุกข์น้อยลง
พื้นที่ทุกตารางนิ้วภายในบ้านหรืออาคารล้วนแล้วผ่านกระบวนการคิดสร้างสรรค์มาจากมัณฑนากรผู้ออกแบบพื้นที่ให้ออกมาสวยงามลงตัวและยังสามารถแสดงตัวตนและรสนิยมของผู้พักอาศัยได้อีกด้วยมัณฑนากรจะต้องคิดและออกแบบกันอย่างไรมาติดตามกันได้ใน I am
ลูกค้า happy กับงาน แล้วก็ต้องตอบโจทย์ตัวเราเองด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราออกแบบให้เขา มันเป็นผลงานของเราแล้วก็เป็นตัวตนของเรา
ห้องสมุดสถานที่สำหรับคนรักการอ่านแต่กับคนตาบอดแล้วคงเป็นเรื่องยากอาชีพนอกกระแสสัปดาห์นี้จึงจะพาไปทำความรู้จักกับอาชีพบรรณารักษ์ห้องสมุดคนตาบอดจะเป็นอย่างไรห้ามพลาด
ตอนที่ทำอยู่บริษัทเอกชนนะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเครื่องจักรอะก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พบกับรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันทาง TruePlookpanya โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม